สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านค่ะ ไม่ได้ถ่ายคลิปหลายวันแล้ว วันนี้พาลูกชายเทวดาไปตลาด ไหนล่ะ พาลูกชายไปตลาดนะคะ วันนี้วันศุกร์ เพราะว่าทุกวันศุกร์
น้ำท่วม
อุ๊ย อุ๊ย
เฮ้ย
มาแล้ว
นึกว่าได้ขี่รถมา เน็กบ่กล้า เน็กย้านรถเน็กดับ
นายนี่ขึ้นท่วมหมดเลยวะ
เพราะว่าทุกวันศุกร์จะมีตลาดนัด
ล้างล้อก่อน ล้างล้อก่อน
เปิดแฝวเลย
น้ำท่วม อุ้ย มอไซค์ผ่านบ่ได้เด้เนาะ
ผ่านได้นี่ ผมผ่านอยู่
ย่านหัวเทียนบอกขันรถเก่าๆ นะ
เอา มอไซค์ครับ ปิกอัพปะทะกัน
มอไซค์ปลิวไปกับน้ำ
คันบ่ เขาบ่เร่งเครื่องตลอดมันดับเด้ ดับ อันนี้ก็
เมื่อนั้นได้ขี่ลุยดอก แต่น้ำมันมาสูงกว่านี้
โอ้
นานดับ
คันไหนดับ
ไม่ว่าจะดับ
ปลาแดงตัวนั้น
ใส่
นั่นแหละ
บ่แม่น
พุ่น
แม่นปลาแดง
เอา โอ้ เพิ่นมาก่อนเฮาติ
เพิ่นแซงเฮา
เอาแซงตอนไหนวะ
เนี่ยบ่กล้าขี่มาเลย
เฮาก็ เฮาบุญก็ลืมบอกเพิ่นว่าทางนี้น้ำท่วมแฮง
ซีดเบ็ด
พ่อถามมึงได้ชะโดบ่
เซียนเบ็ดว่ะ
พ่อถามมึง
โอ้ย
ได้ชะโดบ่
ได้บ่ ได้บ่
ขอสติกเกอร์นะครับ
สติกเกอร์เบิร์ดครับ
ผมขอสติกเกอร์นะครับ
สติกเกอร์เบิร์ด สติกเกอร์เบิร์ด เออ รอเขาเฮ็ดอยู่
น้ำชาเนี่ย
<laughs> มาพ้อ FC พี่น้อง นี่ล่ะ มื้อนั้นเราถึงลุ่มจังซี่ล่ะ แม่ซุ่มนี่นี่บ่
ซุ่มนี่ล่ะ
ถึงลุ่มเนาะ ตีเล็กว่าเอาตีเล็กคนดัง คนดังว่าซั่นว่า
ตีเกินเลยครับ
ท้องฟ้างามแต่ว่า วันนี้จะไปซื้อกระถางดอกไม้ด้วย
ทางลงไป
มองนี่มองสูง
เนี่ยได้ออกมาทางว่าตัวนี้
เข้าไปในซอยท่วมบ่เนี่ย
ซอยไหน
ซอยในบ้านสวนแมว
บ่
โอ้ น้องแสง
มีบ้านเทพตัว
บ้านเทพท่วมติ เดี๋ยว เจ อีตองตัวนี้ สาวตรอง เขาว่าในแคนดงก็ท่วมนะคะ แต่วุ้นยังไม่เห็นเลย ไปซื้อทุกอย่าง20 บาทก่อนบ่
อืม
เออไปร้าน 20 บาทก่อนไปซื้อกระถางดอกไม้
วัดเทพธราวาส วัดเทพธราริชา
เอาน้ำมาแต่ไส เฮ้ยอุ้ยทางนี้ท่วมแล้ว
วัยรุ่นข้อดอเต็มเลย
ท่วม ท่วมฮอดคลองถมพุ่น
ท่วมคลองถมบาดนี่
วัยรุ่นข้อดอ
น้ำท่วม
เฮ้ยน้ำเข้าไปเด้อ
อุ้ย เอาแล้วบาดนี้ เอาแล้วบาดนี้พี่น้องข่อยว่าน้ำบ่เป็น สัวอะไรไม่ตาย
เวอร์แห้ง
อุ้ยเห็นบ่นี่ที่เขาว่าเขาปล่อยน้ำอะ
เวอร์มากครับ
กูจะดูเดียว
ผ่าถนนเลยตัวนี้
ฮะพลาดแล้ว
ไหลผ่าถนน
นี่ถือว่าน้อยเด้แต่ก่อนขึ้นทั้งเทิงเลยทั้งเทิงร้านไอ้ยุ้ยอะ
เด้
แม่นเดี๋ยวเอากระสอบทรายกั้นไว้ทั้งเทิงพุ่นเลยฟุตบาทเลย
ไม่ขึ้นฟุตบาทได้
ท่วมโรงพัก
โรงพักน้ำท่วม
เจ้าหน้าที่ข่อยเป็นไหนล่ะบัดนี้
ว่ายน้ำบ่เป็นครับติดเกาะ
นี่ซอยนี่ล่ะนี่ซอยหว่านแห นี่เอาอีหลีก็เบิ่งว่านั่นซ้ำคลอง
คลองอีหลีเหรอ
เขาบ่หนีจักเที่ยเนาะ
มาตกชะดู ขอสามชา
เขาสิเฮ็ดอิหยังอะ
มันมาถ้อยนี่เหรอตัวนี้
มาแล้วยังว่าเขาปล่อยมาแล้ว
เฮ้ย
ขี่ไปเบิ่งติ ขี่ไปออกพู้นแล้วก็
ดีนะเนี่ยบ่ได้มาทางนี้
สรุปคลิปนี้เดี๋ยวพาดู น้ำท่วมก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยไปตลาด เฮ้ยตี
ดีนะเนี่ยกูมาทางนี้
แสดงว่าซอยกลางไปเบิดแล้วเนาะ
โอ้ อืม
รักใครเป็น
เข้าสูตรเก่าแล้วพี่น้องน้ำท่วมแคนดง
สาว
ไปซอยไหน
ซ้าย ไปได้บ่ล่ะตีรถจะบ่ดับบ่เขาให้ไปบ่
โอ
ได้มันจะเป็นยัง
้
ทะเล
เล่นน้ำบ่
โอ้
ถังขยะลอย
เล่นน้ำไหมคร
ตรงันี้ถ้าใครเคยดูคลิปเก่าๆวุ้นนะคะ
บ
เราเคยมา ยังเกาะ
เอาทรายมา
เอาไส้มาซอยบริจาค
บริจาค
ตอนนั้นก็ซอยนี้แหละเพราะว่าหลังเทศบาลเรา ตอนเรามาน้ำก็ประมาณนี้เลยเนาะ
อืม ซ้ำนี่เลยล่ะ
เอาน้ำเอาทรายมาซอยเพิ่นนี่มาบริจาคอยู่นี่ มาสมทบ อันนี้นี่เด้อันที่วุ้นว่าร้าน ส้มตำนางฟ้า แต่นางฟ้าบ่เห็นนี่
วันนี้เขาก่อสร้างอยู่
เขากำลัง กอกทรายพี่น้อง
สู้ๆเด้อ
สู้ๆนะครับ
บ่มีบ่ได้บริจาคหรอกพี่นี่
ทุกข์ยากโพดพี่น้อง
ค่าทรายปิด
<laughs> แต่ว่าคันไปกะ ผู้สนับว้าอีหลาน้อยเล่นน้ำ พ่อน่า พ่อน่า
เย็ด
โอ
ถูกใจเพิ่นห้ลาย
กินน้ำแล้วล่าสุด
สรุปพามาเบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องบ้านแคนดง
โอ้บ้านเทพท่วมหมดเลย
อันนี้เราก็อยู่ในซอยหยังวะแน็ก
บ้านเทพ
ซอยบ้านเทพเนาะพี่น้องเบิ่งก็บอกนี่ ซอยบ้านเทพ อู้เบิ่ง ฮอดกำแพงเรือนเขาเจ้าเลย
บ้านหมู่เนี่ยอยู่ซอยใดวะ ซอยข้างหน้า โอ้
ถูกใจเพิ่นเห็นคลื่น
คือสึนามิ
อ้วนน้อยๆแน่ๆใส่รองเท้าบูทแต่ตาฮักตาสูว้าย
น่าสงสาร
ขับแรงก็บ่ได้เดะเนาะเราก็เกรงใจเขา
อืม
มันแล่นเข้าเรือนเขาเดะพี่น้อง
ผู้ไกลไอ้ตี
เพราะว่าถ้าเราขับแรงอย่างเงี้ยมันกระเพื่อมไง
โอ้โหโดดน้ำโดดน้ำ
โอ้ยอยู่เอาทางคุณนะ อยู่รถ อยู่เอา
ซอยบ้านไอ้นาวเลยตอนนี้ นี่ซอยบ้านไอ้นาวท่วมแล้ว เลี้ยวซ้าย
เชี่ยซอยได้
หืม
บ้านนี้นาว ม่วนแท้ <laughs> ฮะ
สอบได้
เออไอ้นาว ไอ้นาวกับแม่ พูดดิ เห็นเบิดเราก็สั่นโกอยู่แล้วเสียหายหลายแสนอีกละ
ไม่ได้
ยกกระสอบทรายสุปีสุปี
ออกกำลังกาย ออกกำลังกายกันเถอะเจ็ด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  ยังมักลงซอยบ้านเทพอยู่นะ ตรงนี้น้ำมาท่วม
ปกติเส้นนี้แหละเนาะ ได้พายเรือแม่นเนาะแม่นบ่ติ
บ่เส้นนั่นนะ
คัพเค้ก
เส้นนี้ที่น้ำไหลทะลักออกนั่นดิ
นี่มาหน่อยหนึ่ง
ปกติหม้องนี้ได้พายเรือเลยน้ำชั่ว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 เลย
สลันมาเลย
ปีก่อนน่ะ ปีก่อนปีฮื้อปีจาง2 ปีที่แล้ว แล้วก็โล่งแล้วค่ะทุกคน แถวนี้เขาเจ้าก็เตรียมกระสอบทรายไว้พร้อมแล้ว กระสอบทรายแต่ปีกายนั่น
ชลัน
หม้องนี้ล่ะ
มันไปจนมาถนนดำนี่ เปิดออก
เปิดแบบใด
เปิดออกไปนั่นเองเปิดจากถนนดำ
ตอนนั้นนะ
ปีน่ะปีก่อน
ชลัน
โอ้ฟ้า ทุกอย่าง20 บาท เพิ่นมีกระถางดอกไม้บ่
เราใครเป็น
หนุสั่งมีบ่หนุสั่ง
มีอยู่หรอวะ
จากที่วันที่ยายคนเช้า มันเป็นลูกกระจอกสร้าง
โอ้เห็นหูดากสร้าง
จะรู้อะ
อ่า
เอาขี้ดินทรายหอบใส่ดากแล้วเนี่ย โอเคค่ะ
ยังไม่แท่งดาว
คลิปนี้ก็พาบรรยากาศน้ำท่วมเดี๋ยวไปธุระกันเนาะพี่น้องไว้พ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ